ยังไม่แน่ใจลำไหนแต่เมื่อวาน
ครับ
หงฟ้าก็พายใช้ได้สีเวลาก็ดี
ออก
โอ้
ออกออก มาแล้ว
ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับคู่นี้เป็นคู่รอบรองชนะเลิศในประเภทสามสิบใบพายครับดูที่ว่าหงฟ้าหงฟ้ามหาราชครับเรือดังเรือดีจากศรีสะเกษครับอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฝั่งนี้ครับร่องน้ำน้ำเงินเรือดังเรือดีจากอุดรธานีในนามว่าสาวน้อยสาวน้อยปีวราครับดูที่ว่าเที่ยวนี้สาวน้อยสาวน้อยจะโตเป็นสาวใหญ่ได้ไม่ได้ในเมื่อสาวน้อยปีวราอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกระโดนเรือดังเรือดีจากอุดรธานีจากอุดรธานีน้ำไม่ท่วมแน่นอนเพราะว่ายังไงยังไงมันก็ต้องดอนยังไงมันก็ต้องดอนเพราะว่าจังหวัดอุดรว่าแล้วสาวน้อยสาวน้อยจ้วงยาวสาวลึกพายแรงจะแซงจะแซงได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชตะกุยตะกายพายหนีแล้ว
มันไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานอาจจะเหนื่อยอาจจะอะไรฐานพายไม่ออกแต่เที่ยวนี้พายน้ำแรกพายน้ำแรกของเรือสามสิบหงฟ้านั้นน้ำแรกนั้นไม่ใครใครครับไม่ยอมให้ใครแน่ครับหงฟ้าครับไม่ยอมให้ใครยังหนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่ยังหนีอยู่แต่สาวน้อยปีเวลานั้นไม่สนใจครับไม่สนใจไล่ตามกันมาไล่ตามกันมามันไม่แน่ครับเพราะระยะทางตอนนี้บอกกันตรงๆว่ามันไม่แน่
มันไม่แน่อย่างอาจารย์มงคลบอกไว้สาวน้อยปีวราถึงจะตามมาแต่ก็กอดก็กอดจะกอดได้แล้วเว้ยสาวน้อยปีวราจะกอดแต่หงฟ้ามหาราชบอกว่าไม่ยอมไม่กอดไว้สะบัดหลุดเลยเว้ยหงฟ้าสะบัดหลุดเลยหงฟ้ายังหนีอยู่สาวน้อยกอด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 ได้แรงได้หรือไม่ได้
แล้วหงฟ้าได้ทีนะท่าหนีออกมาก่อนแล้วหงฟ้าในร่องน้ำแดงฝั่งฝั่งยโสธรหนีแล้วเว้ยสาวน้อยปียมนจากอุดรธานีว่ายังไง
อ๋อเรา สาวน้อยสาวน้อยไล่บี้จี้เข้ามาแล้วสาวน้อยมันบี้จี้เข้ามาแล้วเอาอัดเต็มที่บี้เข้ามาเกือบทันแล้วเหลืออีกนิดเดียวทันหรือ
ไม่ทัน
ไม่
ไม่รู
เข้า
้
เส้น
ใช่
ชัย
ครับผลการตัดสินกรรม